เจนค่ะ เจนค่ะ หนูชื่อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโบ
เป็นไงนุ่นมันออกมาหรือยัง
ยัง
ทำไมเรื่องมันถึงมาประดังประเดตอนนี้เนี่ยไม่ได้ยังไงฉันก็ต้องพูดให้รู้เรื่องนุ่นเปิดประตูให้หน่อยนุ่นออกมาคุยกันก่อนนุ่นแก
แก
ฉันรู้ว่าเวลานี้มันไม่เหมาะแต่ฉันจำเป็นต้องพูดแกช่วยฟังฉันหน่อยได้ไหมฉันไม่กล้าบอกพวกแกตรงๆเพราะว่าฉันคิดว่ามันจะผ่านไปได้แต่เห็นอยู่ว่าตอนนี้เรากำลังลำบากพวกแกคิดว่ายังไง
พวกแกตัดสินใจยังไงอะฉันก็เอาด้วยนะ
เอาตรงๆฉันว่ามันน่ากลัว ฉันกลัวนายแซมที่สุดแล้วอะไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่
ผู้ชายทุกคนน่ากลัว
ฉันไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจอะไรทั้งนั้นเพราะว่าฉันเป็นคนที่สร้างภาระให้กับพวกแกพวกแกมีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธนะปล่อยฉันไม่ทำคนเดียวเหอะ
หยุดพูดอย่างนี้สิแกเราเหลือแค่แกสองคนนะฉันไม่มีพ่อไม่มีแม่ฉันไม่มีใครแล้วนอกจากแกสองคนนะ
ทำอะไรทำด้วยกัน พวกเราพริตตี้คิตตี้
นุ่น
ใครมาวะ
ก็ไอ้บ้าแฮงนั่นไง
ฮะ สงสัย เพิ่งกลับมาจากขายตัว เฮ้ย
เฮ้ย แกเป็นอะไรอ่ะ เดี๋ยวฉันจัดการเอง
แกโอเคไหมอะนุ่น
โอ้ย ค่อยยังชั่วหน่อย เป็นอะไรกันครับเนี่ยผมกดกิ่งเรียกตั้งนานก็ไม่เปิด
วันนี้พวกเราไม่สบาย สงสัยจะติดเชื้อ
เป็นไปได้ไงครับถ้าเกิดพวกคุณติดเนี่ยผมก็ติดเหมือนกันนะ ขอเข้าไปหานุ่นหน่อยนะ
กลับไปเถอะนะ
เออเดี๋ยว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  โอ๊ย
ก็บอกไงว่าเอ้ย
เจนเข้าไปเร็ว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 
นี่พูดไม่รู้เรื่องหรือไง
คุณเจนครับ ผมเห็นละลิน แล้วก็ไอ้พวกคนที่ทำร้ายผมด้วย
เขามาด้วยกันเหรอ
เปล่าครับ ละลินขับรถมา ส่วนไอ้พวกนั้นนะขับมอเตอร์ไซค์มา
เป็นลูกน้องของละลินเหรอ แล้ว เขาจะมาทำร้ายตัวเองทำไมอ่ะ หรือว่า ตัวเองไปทำอะไรไม่ดีเอาไว้
ผมเนี่ยนะครับทำอะไรไม่ดี เปล่าซะหน่อย
แน่ใจเหรอ
นี่มันอะไรครับเนี่ย พวกคุณสองคนมาปักปำผมทำไมอ่ะ นุ่นนุ่น
ถ้านายกลัวพวกนั้นจะทำร้าย นายก็ไปอยู่กับคนคนนั้นสิ เขาอยู่ตึกนี้ไม่ใช่เหรอ
เราเรื่องงานเหรอครับ
วันนี้หยุดก่อน พวกเรากำลังเตรียมตัวเพื่อไปทำงานให้แซม
อะไรนะ นี่พวกคุณ
ยังไงพวกเราก็ต้องหาทางเอาตัวรอด แซมเขาสัญญาว่าจะให้งานดีๆกับพวกเราทั้งสามคน
ที่ผมขอช่วยคุณไม่ยอม แล้วคุณ
ขอโทษกันแล้วกัน
เจน
ไปซะเถอะ ขอร้อง เชิญ
แก แกจะให้เราไปทำงานกับแซมจริงเหรอ
ฉันไม่ให้พวกแกไปหรอก
เราก็ไม่ให้แกไปเหมือนกันแหละ
ฮัลโหล แฟนซีปาร์ตี้ วันไหน คืนนี้เหรอ ฉันไม่รู้จะแนะนำแกยังไงเหมือนกันน่ะ ถ้าฉันบอกว่าแกว่าอย่าไปอ่ะแกจะฟังไหมล่ะ งั้นเอางี้ แกอย่าอย่าไปดื่มเยอะนะ ถึงเวลาที่แกต้องกลับอ่ะแกก็ต้องกลับเลยนะอย่าลังเล มีอะไรก็โทรมาแล้วกัน โชคดีจ้ะ บ๊ายบาย
บูมโทรมาเหรอ
ใช่ มันบอกว่า แม่แหม่มจัดหาคนไปปาร์ตี้ชุดแฟนซีบ้านแซม
ไม่น่าไว้ใจใช่ไหม
งานเอ็นแกก็รู้อ่ะ
งั้นเราไปกันไหม
แกจะบ้าเหรอ แกอยู่ดีๆ จะเอาตัวไปวิ่ง ชนปังตอทำไม
เป็นชุดแฟนซีปาร์ตี้นะ จะแต่งตัวบ้าบอขนาดไหนก็ได้ ถ้าไม่อยากให้ใครรู้ว่าเป็นเรา เผื่อมีปัญหาขึ้นมา เราจะได้ไปช่วยเพื่อนร่วมวงการ ไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของใครนะ
จะเอาใช่ไหม